กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผมใช้หัวข้อว่าก็ชวนคุยกันยามเย็นแล้วก็ มาดูสิ่งที่สื่อหลายสำนักกันนะครับตีแผ่ว่า วันพรุ่งนี้ศบคชุดใหญ่เขาจะประชุมกันแล้วก็ไปตั้งประเด็นว่า มันจะมีการล็อกดาวน์ โดยมติของศบควันพรุ่งนี้เนี่ย จริงหรือ จริงหรือนะครับ ผมสรุปตัวเลขก่อนดีกว่านะครับจะได้เข้าใจกันนะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยศบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ย46 คน เป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย39แล้วก็ใน state quarantine อีก 7 ตอนเที่ยงตอนแถลงเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่ากลุ่ม ที่อยู่ในชุมชนของเมียนมานั้นติดเชื้อเท่าไหร่ บอกว่าอยู่ระหว่างการวัดผลแล้วก็ประเมินผล ตอนนี้ศบคหลังจากแถลงข่าวรอบแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า 4 โมงเย็นก็จะแถลงข่าวอีกรอบหนึ่ง พอถึง 4 โมงเย็นเขาก็แถลงข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาก็แจ้งว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 22 ธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ 1 ถึง 22 เลยนะครับ ก็รวมประมาณ 22-23 วันเนี่ยเอาเฉพาะ จังหวัดต่างๆเอาเฉพาะจังหวัดต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับสมุทรสาครนะครับ มีพี่น้องคนไทยที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆติดโควิดแล้ว 65 คน ซึ่ง 65 คนที่ว่านั้นก็จะไปเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีบ้างที่ไม่ได้ไปเชื่อมโยงซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ น่าเป็นห่วงนะครับ65 คนก็จะติดโควิดกันอยู่สักประมาณนะครับ20 จังหวัด ประมาณ 20 จังหวัดตอนนี้ไปกัน หลายจังหวัดแล้วนะครับ เหนือไปไกลสุดในกรณีของสมุทรสาครนะครับก็ไปไกลสุดที่อุตรดิตถ์ ส่วนภาคอีสานก็มีโคราชมี ขอนแก่นนะครับหลักๆนะฮะเอาหลักๆก่อนใต้ก็จะเป็นใต้วันนี้มาเยอะนะครับมาทั้งสุราษฎร์มาทั้งนครศรีธรรมราช ภูเก็ตก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ส่วนภาคกลางและก็ปริมณฑลไม่ต้องพูดถึงอันดับหนึ่งณขณะนี้ ศบครายงานว่ากรุงเทพเนี่ยเยอะสุดอยู่ที่16คนอยู่ที่16คน แต่ผมเห็นกราฟิกของช่อง7เนี่ยพูดไปไกลถึง20คนแล้วอันนั้นก็แล้วแต่ช่อง7เขาเพียงแต่ว่า เราเอาศบคเป็นตัวหลักดีกว่ารัฐบาลแล้วก็คุณหมอเขาก็ขอความร่วมมือมาเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันมันจะได้ตรงกัน รองจากกรุงเทพถ้าเป็นข้อมูลของศบคเนี่ยนะครับก็จะเป็นนครปฐม นครปฐมก็จะอยู่ที่10คนนะครับรองลงมาก็จะหนักๆหน่อยก็จะเป็นสมุทรปราการ นนทบุรีแต่ยังไม่ถึงหลักสิบนะฮะยังไม่ถึงหลักสิบสมุทรปราการนนทบุรีแบบนี้เป็นต้นนี่คือสภาพข้อเท็จจริงก่อนสภาพข้อเท็จจริงส่วนตอน 4 โมงเย็นเนี่ย ในตลาดกลางกุ้งซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็หอพักสีเมืองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่ตรวจไปแล้วเนี่ย ประมาณ 2,000 คนนะ ตรวจคนเมียนมาเนี่ยประมาณ 2,000 คน ที่ผลออกมาแล้วนะครับที่เหลือต้องรอผลอยู่ ปรากฏว่าตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณ 44-45% นั่นก็คือว่า ถ้า 2,000 กว่าคนถ้าติดเชื้อเฉพาะสมุทรสาครก็ประมาณพันนิดๆประมาณพันนิดๆประมาณพันนิดๆนะครับผมไม่ลงรายละเอียดมากนะครับเดี๋ยวจะสับสนเอาหลักแบบนี้ว่าตอนนี้มีชาวเมียนมาที่อยู่ในสมุทรสาครโดยเฉพาะบริเวณโดยรอบของตลาดกลางกุ้งเนี่ย มีประมาณพันคนนะครับมีประมาณพันคนคิดเป็นประมาณ 44-45% ศบคใช้คำพูดแบบนี้ว่าในจุดสีแดงของตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะครับ ตรวจยังไงเดี๋ยวมันก็เจอเพราะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ตรวจแบบว่าทุกวันนะ เพราะว่าเขากักกันไว้หมดแล้วยังไงก็ต้องอยู่ตรงนั้นคุณติดไม่ติดยังไงคุณก็ต้องอยู่ตรงนั้นเอาไว้ก่อนเพราะเป็นสังคมของคุณอยู่แล้วแต่ห้ามออกไปข้างนอกนี่เป็นบล็อกที่หนึ่ง ส่วน ต่างจังหวัดต้องเทียบเคียงเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยที่ศบคแถลงเนี่ย ต่างจังหวัดมีคนติดเชื้อแค่16คนนะ16คนแต่พอมาวันนี้กระโดดไป39คน ก็ถือว่ามันก็กระโดดไปเยอะจาก16ไป39คน ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงผมใช้คำว่าทั้งประเทศเนี่ยรอบใหม่ที่ติดจากสมุทรสาครเป็นหลักเลยนะครับแล้วเชื่อมโยงไปจังหวัดต่างๆเนี่ย มีอยู่ประมาณ20จังหวัดนั่นหมายความว่าก็เป็นประมาณ1ใน3ของประเทศในพื้นที่จังหวัดนะ ก็เหลืออีกประมาณกว่า50จังหวัดแหละครับที่ยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อ จากสภาพของข้อมูลดิบชุดนี้เนี่ย มันจะถูกนำไป ประชุมในที่ประชุมของศบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งสังคมไทยทั้งประเทศกำลังตั้งคำถามว่า จะล็อกดาวน์กันจริงหรือเปล่า จะล็อกดาวน์กันขนาดไหน ถามว่าณขณะนี้คำว่าล็อกดาวน์เนี่ยคุณผู้ชมเข้าใจคำว่าล็อกดาวน์ว่าอย่างไรปิดจังหวัดเหรอห้ามคนเข้าคนออกเหรอไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ถ้าใช้คำพูดว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามหรือแม้กระทั่งสมุทรปราการเนี่ยมีการล็อกดาวน์แล้วหรือยัง หรือสุพรรณบุรีบางจังหวัดมีการล็อกดาวน์แล้วหรือยังคำตอบคือมีนะครับแต่ล็อกดาวน์ที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปไหนมาไหนนะครับเป็นลักษณะของการบังคับและขอความร่วมมือเช่นเรื่องของการ รวมกลุ่มกันกิจกรรมที่จะมีคนเข้ามามากๆหรือแม้กระทั่งกทมล่าสุดเนี่ยก็สั่งปิดโรงเรียนในสังกัดเลยนะครับ สั่งปิดโรงเรียนในสังกัด แต่พี่น้องประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพียงแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือว่าเวลาออกมาจากบ้านเนี่ยก็สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจคำว่าล็อกดาวน์ ในตอน โควิดระบาดรอบแรกกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนะครับล็อกดาวน์ที่กำลังพูดถึงกันอยู่ณขณะนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โหปิดเหมือนกับ ตอนนั้นเนี่ยให้อยู่แต่บ้านไม่ให้ค้าขายไม่ให้ทำมาหากินไปไหนมาไหนไม่ได้จนถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถทำมาหากินได้และก็ต้องจ่ายเงินเยียวยา เราวิเคราะห์แนวโน้มของศบคในวันพรุ่งนี้ซึ่งผมเชื่อว่า มันจะเป็นไปตามที่นายกแถลงเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อวานนี้เนี่ย ใช้คำว่า จะมีมาตรการบางอย่างออกมาซึ่งผมสรุปเป็นพารากราฟเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเขาใช้คำว่าจะมีมาตรการบางอย่างออกมาซึ่งมาตรการที่ว่านั้นจะไปเชื่อมโยงกับช่วงเทศกาลปีใหม่ จะไปโยงกับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่มาตรการ ไอ้ถึงขนาดที่บอกว่าจะปิดจะล็อกดาวน์กันทั้งประเทศเนี่ยผมว่ามันยังไกลไปนะครับ อันนี้ความคิดเห็นของผมนะ ผมว่ามันยังไกลไปเพราะอะไรคุณผู้ชมครับ วันนี้เอาอารมณ์ความรู้สึกพูดไม่ได้นะครับ รัฐบาลเองไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงินนะครับไอ้เงินที่กู้มาล้านล้านเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สรุปกันเลยว่าเหลือเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน 300,000 400,000 ล้านเนี่ย ไม่ไกลกว่านี้แน่นอนดีไม่ดีน้อยกว่านี้อีกซะด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเนี่ย ถ้าไปล็อกดาวน์จะเอาเงินจากไหนมาเยียวยาประชาชนมาฟื้นฟูประชาชน มัน ล็อกแหลกก็แดกแกบละครับพูดง่ายๆเลยนะครับมันหนักกว่านะครับ มันหนักกว่าเพราะนั้นเนี่ยถึงขนาดจะล็อกกันถึงขนาดที่ว่าเหมือนกับช่วงก่อนไปไหนมาไหนไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้เนี่ยอันนี้มันเรื่องใหญ่ มันเรื่องใหญ่ทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนเกิดความหวั่นวิตก ว่าเฮ้ยจะไปเป็นหนี้อีกแล้วเหรอบางคนกู้หนี้ยืมสินมาตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่ยังไม่ทันลืมตาอ้าปากก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว เพราะนั้นเนี่ย ทำใจให้สบายสบายไว้ก่อนส่วนการตั้งประเด็นของใครก็ตามแต่ที่บอกว่าจะล็อกทั้งประเทศจะล็อกทั้งประเทศจนทำให้เกิดความหวาดผวานั้นเนี่ย รอฟังพรุ่งนี้ และที่สำคัญผมก็พูดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้คำว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คนไทยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกผมยืนยันว่าจากการที่ติดตามข่าวสารนะครับในการให้ความร่วมมือสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์รักษาระยะห่างเราตื่นตัวไม่แพ้ชาติไหนในโลกตอนนี้เนี่ยนะครับโควิดที่มันกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไปรับอาหารทะเลมาขายแล้วก็อาจจะติดต่อไปที่คนในครอบครัวในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่ คนไทยณขณะนี้ไปไหนผมนับจากผมก็ได้ผมนับจากคนใกล้ตัวผมก็ได้ ทุกคนระวังหมดทุกคนสวมใส่หน้ากากหมดขับรถไปบนถนนนะครับพื้นที่กทมซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงมีคนติดเชื้อหลัก10กว่าคนเนี่ยนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังใส่หน้ากากอนามัยเลย ไปดูได้เลยครับขับรถไปตรงไหนเนี่ยน้อยครับไม่มีคนใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยคนไทยที่สุดยอดจริงๆเป็นบุญของรัฐบาลนะครับที่มีประชากรแบบนี้เนี่ย อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ เป็นบุญของรัฐบาลเพราะว่าเวลาเราควบคุมโควิดได้ด้านหนึ่งบอกว่าเป็นผลงานของรัฐบาล แต่เป็นบุญของรัฐบาลเหมือนกันที่ คนไทยมีพฤติกรรมในการตื่นตัวรับรู้แล้วก็ปกป้องตัวเองได้เป็นอย่างดี ได้เป็นอย่างดีเอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนเพราะนั้นเนี่ยคีย์แมนสำคัญที่จะทำให้เราชนะและเราฝ่าไปในรอบนี้ได้ ผมพูดตรงๆครับไม่ใช่รัฐบาลล่ะครับ ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่นักการเมืองครับ แต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ตื่นตัวรับรู้ ทุกวันนี้หลายคนยังงงซะด้วยซ้ำไปรัฐบาลที่ทำอะไรบ้างเนี่ย รัฐบาลจะให้เราทำอะไรบ้างมาตรการเป็นยังไง1 2 3 4หลายคนยังไม่เก็ตเลยแต่เราเก็ตของเราเอง แต่เราเก็ตของเราเองเราพร้อมที่จะเสียสละเราพร้อมที่จะต่อสู้ร่วมกันอาจจะบ่นกันบ้างอาจจะว่าคนนั้นคนนี้บ้างแต่มันเป็นไทยสไตล์ แล้วก็ว่ากันไปแต่ถึงเวลาเราทำไหมเราทำ เพราะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมมั่นใจว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้เพราะคนไทยสุดยอดครับผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะจินตนาการภาพไปตามถนนหนทางที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมีใครบ้างไม่ใส่หน้ากากอนามัย น้อยมากๆครับไอ้พวกไม่ใส่เนี่ยเป็นประเภทแบบ แกะดำเลยนะครับ เป็นคนที่สังคมเนี่ยจะแอนตี้เลยซะด้วยซ้ำไปเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนเพราะนั้นเนี่ย ในแง่ของการระบาดถ้าเทียบเคียงกับประชากรโลกเนี่ยนะครับคนไทยสุดยอดมากคนไทยสุดยอดมากสองถ้าจะไปพูดถึงการล็อกดาวน์รัฐบาลเขาล็อกดาวน์เนี่ยเขาจะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลคนไทยตอนนี้ต้องถามตรงนี้ก่อน ต้องถามตรงนี้ก่อน ถ้ารัฐบาลใช้คำว่าล็อกดาวน์ทั้งประเทศเหมือนที่หลายคนกลัวกันเหมือนกับรอบแรกนะครับไปไหนมาไหนไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ รัฐบาลจะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลประชาชน คุณผู้ชมหลายคนบอกว่ากู้ครับผมจะตอบว่ากู้ไม่ได้ เพราะอะไร คุณผู้ชมครับ ถ้ารัฐบาลกู้เนี่ยนะครับรัฐบาลจะแหกกฎแล้วนะ คือ หนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยต้องไม่เกิน 60% ตอนนี้ถ้าใช้เงินกู้1ล้านล้านบาท1ล้านล้านบาทหมดนะครับ หนี้สาธารณะต่อ GDP จะไปกองอยู่ที่ 58% วินัยการเงินการคลังอยู่ที่ 60% เพราะนั้นเนี่ยถ้ากู้ก็คือจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะครับว่าทะลุ 60% รัฐบาลต่อให้อยากกู้ก็กู้ไม่ได้ และถ้ากู้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครให้กู้หรือเปล่า นะครับเพราะนั้นเนี่ยมองเหลี่ยมไหนทั้งความร่วมมือของคนไทย ทั้งประสิทธิภาพของรัฐบาลที่ไม่มีเงินแล้วเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาล็อกดาวน์ เขาจะเอาอะไรมาล็อกดาวน์ ฝากไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนฝากไปถึงใครก็ตามแต่ที่พยายามจะตั้งประเด็นไปในวันพรุ่งนี้เนี่ย ต้องคิดถึงสภาพข้อเท็จจริง และอย่าทำให้พี่น้องคนไทยเนี่ยหวาดกลัว อย่าทำให้พี่น้องคนไทยหวาดกลัวจนถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับผมบอกเลยนะครับว่าการตั้งประเด็นแบบนั้นเนี่ยหลายคนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ผมมันลูกหลานชาวบ้าน เห็นสภาพของชาวบ้านเนี่ยนะครับ บ้านผมก็ทำมาขายข้าวแกงมีอาชีพค้าขายพ่อแม่ก็เป็นปู่ย่าตายายเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ไปพูดอย่างนั้นกับเขาเนี่ยนะครับเขาตกใจนะครับ บางคนนี่นอนไม่หลับเลยนะครับ เขา มันสะเทือนน่ะ โอเคบางคนที่พูดไปตั้งประเด็นไปอาจจะได้เรตติ้งอ่ะ แต่ท่านรู้ไหมว่าเขาเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันขนาดไหน คนไทยร่วมมือกันขนาดนี้ รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเจอคนติดเชื้อตรงนั้นตรงนี้ เพราะคนที่ไปสมุทรสาครเขาให้ความร่วมมือ เขาไม่ปิดบัง นี่คือความสุดยอดเราเลยรู้ไง ว่าแม่ค้าร้านนี้พ่อค้าร้านนี้เนี่ยติดโควิด แล้วดูคนไทยทั้งประเทศสิให้ความร่วมมือขนาดนี้เนี่ย มันผ่านไปได้คือถ้าเราผ่านไปไม่ได้โลกใบนี้ก็ไม่มีใครผ่านแล้วครับผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้านับในฐานะประชากรนะคนไทยเนี่ยนะครับ แล้วรัฐบาลเองก็ไม่มีเงินไม่มีปัญญาที่จะมา support แล้ว เขาจะล็อกทำไม มันจะเป็นลักษณะของการขอความร่วมมือและอาจจะมีข้อบังคับบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นแหละ บางจุดบางพื้นที่มีข้อบังคับเท่านั้นแหละ มันไม่ถึงขนาดคือถ้ามันจะไปถึงขนาดนั้นก็ คุณผู้ชมก็ ถามรัฐบาลเองแล้วกัน ว่าจะดูแลคนไทยยังไงอะ ถ้าวันพรุ่งนี้เซอร์ไพรส์มาคิดกันแบบโอ้โหสุดโต่งบอกว่าปิดประเทศล็อกดาวน์ไม่ต้องนู่นนี่นั่นกันแล้ว ผมถามว่าแล้วจะดูแลคนไทยยังไง ไม่มีทางหรอกครับจะเอาตังค์จากไหนไม่มีแล้วครับตังค์เนี่ยเหลือแต่เงินกู้ก้อนสุดท้ายที่กองเอาไว้อยู่เนี่ยที่แรกว่ากะจะไปฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็เหลือเท่านั้นแหละครับ จะล็อกดาวน์ได้ยังไงอ่ะ แล้วเอาเหตุผลมาคุยกันสิ จะล็อกดาวน์ได้ยังไงอ่ะ มัน รัฐบาลศบคก็พูดถูกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นการติดเชื้อที่มีต้นตอเรารู้ว่ามาจากสมุทรสาครเรารู้มาจากตรงนั้น เราก็ไปแก้ไขตรงนั้น นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านคือผมรู้เลยนะครับเอาว่าลูกน้องผมทีมงานผมหลายคนนะครับเป็นนักข่าวด้วยนะเขาก็จิตตกเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้กลับบ้านไปหาลูกเขาเขากลัวว่าเอ้ยเขาจะยังไงต่อในชีวิตเขาจะไปไหนออกจากกรุงเทพไม่ได้หรือเปล่า ผมก็ได้แต่บอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคุณทำใจสบายก่อน ทุกวันนี้ใจสั่นใจแป้วกันไปหมด คือคุณผู้ชมครับมันยังไม่มีใครบอกเลยนะว่าพรุ่งนี้เขาจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่มันก็มีสื่อมวลชนที่ไปตั้งประเด็นไงว่าพรุ่งนี้ลุ้น ล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ล็อกทั้งประเทศไม่ล็อกทั้งประเทศ มันยังไม่มีใครตั้งคำถามนี้เลยพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้นะผมแกะคำพูดเขาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีมาตรการบางอย่างออกมาโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ เอาเถอะครับผมก็พูดโดยข้อเท็จจริงโดยข้อมูล ล็อกดาวน์เนี่ยจะเอาอะไรกิน รัฐบาลจะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแล อ่ะ ถามตรงนี้ก่อนสิ ถามรัฐบาลด้วยสิ คนที่พอมีเงินเก็บมีสตังค์ท่านชีวิตอาจจะไปได้แต่คนที่เขาไม่มีหาเช้ากินค่ำ ยังเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นเขาอยู่เนี่ย ดอกเบี้ยสถาบันการเงินเขาก็พักให้เท่านั้นไม่ได้หยุดไม่ได้หายไปถึงเวลาก็ต้องจ่ายเหมือนเดิม นะครับมันไม่ได้หรอกครับ วันนี้หน้าที่ของเราก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดูแลตนเองคนรอบข้างระมัดระวังตัว นี่คือสิ่งที่ผมจะมาสื่อสารเพราะวันนี้คนรอบข้างก็ดี พี่น้องประชาชนก็ดีที่เจอผมมาถามคำถามเดียวเลยนะครับว่า คุณยุคล จะปิดประเทศอีกแล้วเหรอจะล็อกดาวน์อีกแล้วเหรอ ทุกคนกลัวครับโควิด ทุกคนกลัวครับ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ แต่โควิดก็มีแล้วก็มาล็อกดาวน์อีกทำมาหากินไม่ได้ หนักกว่าเก่าครับ หนักกว่าเก่าครับ นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็รอฟังเขาศบคเท่านั้นเอง วันนี้ไม่ต้องรีบไปจิตตก ผมนี่บอกเลยนะครับถ้าพรุ่งนี้ทะลึ่งพูดถึงขนาดที่ว่าล็อกดาวน์ปิดทั้งประเทศเนี่ยนะครับท่านต้องตอบมาตรงนั้นเลยนะว่าท่านจะดูแลคนยังไง อ่ะ เอากันอย่างนี้เลย สื่อสารไปเลยถ้าวันพรุ่งนี้นะท่านบอกว่าจะล็อกดาวน์เหมือนที่สื่อหลายสื่อเนี่ยตั้งคำถามนะท่านต้องแถลงด้วยนะ ว่าท่านจะดูแลคนยังไง ท่านให้เขาอยู่บ้านเนี่ย ท่านต้องแถลงตรงนั้นเลยท่านต้องมีแผนรองรับไม่ใช่ว่าถึงเวลาจะบอกล็อกดาวน์แล้วก็ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าค่อยมาฟังนะจะมีมาตรการช่วยเหลือยังไงไม่เอาละครับ อ่ะจะได้สบายใจกันในความหมายของคนที่ไปบิ้วว่าจะล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ก็ต้องจี้ลงไปว่าท่านจะทำเนี่ยท่านจะดูแลชาวบ้านยังไง ท่านจะดูแลคนทำมาหากินยังไงมาตรการมันต้องออกมาตรงนั้นเลย ซึ่ง คุณผู้ชมครับเขายังไม่มีมาตรการอะไรทั้งนั้นแหละครับ มาตรการในการจะเยียวยามันไม่มี ครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็มีทำข่าวมา10 กว่าปี ถ้าเขาจะล็อกดาวน์กลิ่นมันจะออกแล้วครับ กลิ่นมันจะออกหมายถึงว่าล็อกดาวน์แบบเดิมกับตอนโควิดรอบแรกนะครับกลิ่นมันจะออกก็คือเขาจะต้องเตรียมตัวเขาจะต้องหางบประมาณเขาจะต้องหาเงินนู่นนี่นั่นเตรียมสภาพกำลังนู่นนี่นั่น กลิ่นมันจะออกแล้วครับ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าผมวิเคราะห์ผิด ว่าพรุ่งนี้อยู่ๆเขาทะลึ่งล็อกดาวน์ทั้งประเทศตามที่หลายคนไปตั้งคำถามกันเนี่ยนะครับ ต้องแถลงมาตรการดูแลประชาชนทันทีนะครับ วิกฤตของรัฐที่หนักที่สุดคืออะไรรู้ไหม ถ้าคุณประกาศอะไรออกมาแล้วมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยประชาชนจะไม่ทำตามนะ คุณผู้ชมผมถามจริงถ้าวันพรุ่งนี้เหมือนที่หลายคนตั้งคำถามเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้เขาประกาศล็อกดาวน์อ่ะ คุณผู้ชมจะฟังไหม คุณผู้ชมจะไปทำงานอยู่ไหม ถ้าเขาประกาศล็อกดาวน์แล้วเขาไม่มีมาตรการในมาดูแลคุณผู้ชมอ่ะ เอาจริงๆสภาพสังคมคนก็เรียนรู้กันเหมือนกันว่าเฮ้ยโควิดมันก็น่ากลัวจริงนะ แต่ 4-5 เดือนก่อนหน้านี้ไม่มีตังค์แล้วเป็นหนี้เป็นสินมันน่ากลัวกว่าหรือเปล่า เราไม่เคยเจอโควิดมาก่อนถูกไหมครับ วันนี้เราเจอไปแล้วตลอดเกือบปีที่ผ่านมาเราก็เรียนรู้ไปกับมัน เราก็เรียนรู้ไปกับมัน เพราะนั้นเนี่ย ผมว่าหลายคนกลัวไม่มีกินมากกว่าผม คิดว่าหลายคนกลัวจะถูกยึดบ้านกลัวจะถูกยึดรถ กลัวจะติดหนี้เป็นเครดิตบูโรกลัวจะขึ้นแบ็คลิสต์แบบนี้มากกว่า เพราะนั้นเนี่ย เอาพรุ่งนี้ก็รอดูแต่ผมคิดว่าไม่มีขนาดนั้นนะครับถ้ามีก็ต้องแบบ หามาตรการมาดูแลชาวบ้านด้วย นะครับอย่าสักแต่ประกาศ นะฮะ นะ พูดเรื่องนี้แล้วมันก็แบบ คือ มันทำให้ประชาชนเขาหวาดกลัวมันทำให้ประชาชนเขาหวั่นไหว นะครับ นะนี่ถามใจตัวเองดูก็ได้ถ้าวันพรุ่งนี้เขาบอกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ห้ามไปขายของนะห้ามไปทำมาหากินห้ามไปเปิดร้านนะ เอาดิ รอบนี้ดีไม่ดีประชาชนไม่ฟังนะครับ เพราะ คุณบอกให้ฉันอยู่บ้านคุณบอกให้ฉันทำนู่นทำนี่แล้วคุณช่วยอะไรฉันบ้าง เพราะรัฐบาลก็ไม่มีตังค์ รัฐบาลก็ไม่มีตังค์นะครับเอาความจริงมาพูดกันดีกว่า กลัวไหมใครก็กลัวแหละครับโควิดน่ะ นะมันมีใครไม่กลัวหรอกครับไม่ใช่มาพูดท้าทายกัน นะครับ แต่เคยคิดบ้างไหมคนยากคนจนคนไม่มีตังค์เนี่ยคนมีหนี้มีสินมีภาระลุงลังเนี่ยเขาจะทำกันยังไง นะ อ่ะเอาตรงนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของ เจ้าหน้าที่รัฐประชาชนที่เห็นแก่ตัวเจ้าของโรงงานผมว่า ผมก็นำเสนอข่าวไปทั้งวันและผมคิดว่า วันนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือจับมาให้ได้สักคนหนึ่งก่อนที่บอกว่าจะปราบปรามให้สิ้นซาก ที่บอกว่าคนชั่วมันก็ชั่วอยู่อย่างนั้นเนี่ยเราอยากเห็นเลยครับไม่ต้องพูดกันเยอะ ไปจับมาให้ดูก่อน คนทั้งประเทศเขารู้กันหมดว่ามันมีจริงไล่ตั้งแต่เจ้าหน้าที่รัฐไล่ตั้งแต่เจ้าของธุรกิจไล่ตั้งแต่ใครต่อใคร คุณไปจับมาเท่านั้นแหละคือถ้าคุณจับไม่ได้หรือคุณไม่เอามาแถลงคุณไม่เห็นตัวเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยนะครับมันก็เท่านั้นน่ะ นะครับมันก็พูดกันไปปากเปียกปากแฉะสุดท้ายก็ สิ้นซากสุดท้ายก็โหคำพูดคำจามันดูหนักหน่วงแต่มันต้องมีเป็นรูปธรรมไง มันต้องมีเป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง เมื่อวานผมก็พูดเรื่องนี้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวมาพูดอีกก็เหมือนกับว่าโอ้โหเป็นพวกพูดซ้ำๆซากๆก็นั่นไงก็เอามาสิ เอามาโชว์สิ จับเลย นะครับเนี่ยมันจะไปยากอะไรไม่ใช่ไปยากอะไรเห็นได้ชัดอยู่แล้วเมื่อวานนี้เอา พม่าไปทิ้งอยู่ที่บางพลีอ่ะ นะครับ นี่ยังไม่เห็นเลยเจ้าของโรงงานเป็นใครเห็นแต่ทหารกับเจ้าหน้าที่กรมแรงงานเนี่ยไปหาถึงโรงงาน เงียบไปไม่เห็นมีอะไรเลย นายกก็พูดแถลงอยู่ว่าถ้าเจอจะปิดโรงงานทันทีนะพวกเล็กปิดหรือยังก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ นะครับมัน นะเห็นไหม จับมาให้ดูเท่านั้นแหละครับไม่ต้องเยอะแล้วครับสื่อก็แชร์กันโอ้โหเอาไอ้โม่งเอากราฟิกเอาเส้นทางนู่นนี่นั่นขึ้นมาเยอะแยะไปหมดตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วไหนคนร้าย ขนาดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตี 4ไปเจอแม่ หนึ่งคนลูก2คนแล้วก็หลานอีกคนหนึ่ง มีนายหน้าจะพาหนีออกที่ชายแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รู้สึกจะเป็นแนวเทือกเขาตะนาวศรีหรือเปล่า ปรากฏว่าไปบุกจับนายหน้า วิ่งหนีข่าวบอกว่านายหน้าใช้อาศัยความมืดวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าจับไม่ได้ นะ เห็นไหมครับมันเอาคุณก็จับแล้วผมก็ทำข่าวมา10 กว่าปีแล้วเห็นพูดแบบนี้ทีไรเนี่ยมันต้องดูที่ผลงาน มันต้องดูที่ผลงาน นะครับ โอเคนะครับ ที่สมุทรสาครต่างด้าวเมียนมาตรวจเจอแล้วเป็นพัน อยู่ที่ 45% 44% อยู่ในสถานที่กักตัวส่วนต่างจังหวัดตอนนี้เจอแล้ว65 คน มันเพิ่มขึ้นจากวันก่อนไหมเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว แล้วก็จนนำไปสู่การตั้งคำถามว่าจะล็อกดาวน์กันหรือเปล่า ก็ต้องถามกันต่อนะครับล็อกดาวน์มันไม่ยากหรอกครับ กับอีกแค่คนไม่กี่คนนั่งประชุมกันแล้วก็มาสั่งให้คนทั้งประเทศเนี่ยทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ มันไม่ยากหรอกครับแต่สิ่งที่มันจะต้องถามกันต่อก็คือจะดูแลเขายังไง นั่นต่างหาก นะนั่นต่างหากที่เราควร จะถามร่วมกันนะ วันนี้เอาเบาๆนะ วันนี้เอาเบาๆหลายจังหวัดก็เจอก็ต้องสู้ครับ ก็ต้องสู้ ผมก็อยู่นนทบุรี ก็ระวังตัว ระวังตัวจริงๆครับนะ มันก็ต้องสู้กันไปแบบนี้ นะครับ นึกไม่ออกหรอกครับถ้าล็อกดาวน์อย่างนนทบุรีผมขับรถไปตอนเช้า มีร้านขายโจ๊กร้านขายหมูปิ้งร้านขายกล้วยร้านขายข้าวมันไก่ เขาได้เงินวันละ500-600หักต้นทุนหักนู่นหักนี่เหลือตังค์200-300ถ้าคุณไม่ให้เขาขายคุณไปล็อกดาวน์คุณให้เขากินอะไร นะ ก็ต้องพูดตรงนี้ให้ชัดๆนะครับ นี่อาชีพกลางคืนหลายคนก็ไปก่อนแล้ว เนี่ยจะดูแลเขายังไงยังไม่มีเลย นะครับยังไม่มีเลยหลายคนที่เตรียมงานปีใหม่โดน cancel งานรายได้หายไปหมดเนี่ยจริงๆมันโดนไปหลายกลุ่มแล้วนะครับโดนไปหลายอาชีพแล้ว แต่ถึงขนาดจะเอาทุกอาชีพเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยโอ้คุณผู้ชมครับมันไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ กลัวได้ครับโควิดแต่ว่า ปากท้องมันก็ต้องกินครับ หลายคนชอบพูดเนี่ยกลัวตายเพราะโควิดหรือจะอดตายก่อนเลยแบบเนี้ย นะ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาติดตามข่าวกันต่อนะครับทำใจให้สบายๆเราสู้กันได้อยู่แล้วเราเคยสู้มาแล้ว ทุกวันนี้ผมเห็นคนไทยใช้ชีวิตก็สู้กันอยู่ นะครับ ส่วนรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐ คุณไปลากคอยคนที่มันทำนี่มานะครับ ประชาชนถึงจะเชื่อมั่นขึ้นมานิดหนึ่ง นะ ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังตอนค่ำ ทุ่มหนึ่งพอดี นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามผมนะครับ ขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ